สวัสดีครับ ยาย
ฮะ
มาแต่เช้า มาโดโดบสปอนเซอร์ จะไปไหนอีก
ไปกาฬสินธุ์
ไปกาฬสินธุ์
อืม ไว้เข้ากาฬสินธุ์เลย
เข้ากาฬสินธุ์ ยายนี่ไปหาผู้ใดกาฬสินธุ์เนี่ยฮะ
ไปรับคนสำคัญ
ไปรับบุคคลสำคัญ
อืม
กิ๊กยายลองบ่
บ่บ่แม่นหรอก
นู่นมันก็ทักทายยายหน่อยไอ้มันมันไล่พึ่งไอ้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 มันอยากออกมาหายาย ยายว่ามันโตขึ้นบ่
อืม
เอ้ยมันแสบด้วยน่ะสองแสบนู้นน่ะ
อืม มื้อเช้านี่
แหมไปทำอะไรมาเยเยตาถาไปทำอะไรมาแน่ๆเลยกินสปอนเซอร์แต่เช้า
หกโมง บ่ไม่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทำอะไร นอนคนละที่
<laughs> อะไรหกโมงเช้าทำไม
แม้ตีหกตีห้าตีหกมาปลุกไปรับพี่ติ๋วเราก็นอน
ตีหก เออ แล้วพูดทำไมบอกว่าไปรับบุคคลสำคัญ
<laughs> ลืมมาก็ช่างค่ะ
เออลืมก็ช่างค่ะเออเออก็รู้แหละค่ะเนี่ยยายอ่ะไม่เคยมีความลับเนาะเนาะยายเนาะ
ไม่
เหมือนในเบียร์เหมือนกันไม่เคยมีความลับ เออ
ซักแล้วเสื้อนะเมื่อเช้านี่
นะซักเลยบ่
ใส่ดูแล้วพอดีมับ
ใส่แล้วพอดีมาก
อืม
อืมหนูก็พอดี
งาม
อันไหนลองใส่สิ นี่
ใส่อะไรเจ้าก็ไปซักนี่ให้เพชรซักน่ะ
บ่ใส่แม่งโลดแล้วซักเฮ็ดหยังล่ะ
อุ้ยบ้าบอมันติดโควิดเด้
มันติดโควิดเด้ <laughs> เกี่ยวเด้
เออสีเหลืองนี่คือแต่
เออเออเสื้อสงกรานต์ดิ
<laughs>
นะ
ไม่สงกรานต์นะมือแรงนี่จะจัดแล้วกูไม่สงกรานต์อ่ะ
ยาย ยาย เราจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนนี่นี่ตัวนี้งามเราจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
อ่ะ เสื้อเสื้อของยายสีนี้มีอยู่
เนาะ
แต่ว่ามันเป็นสีชมพู
เนาะ
ของเจ้ามันสีสีดอกบัว
สีชมพู
สียิเอ่ออันดอกทานตะวันเหมือนกัน
นี่ชอบตรงที่มันมีกระเป๋า
อันนี้คือเจ้าเถอะเนาะ
เอออันเนี้ยคือค่อย
จะชื่อ จะไปเบิ่งรถมัดเลยบอกเอาตัวนี้เลยไอ้ติ
มับเลย เอาตัวเนี้ยแหละ
มักสีเหลือง <laughs> สีเหลืองก็สวยนะ
สีเหลืองแหนมแต่หนูชอบสีชมพูใช่
มันก็
มันหลอกเล็ก
ผ้าใส่เล่นนะมันใส่สบายอ่ะ
เออ นิ่มมันมีกระเป๋าด้วยเด้อ
อืมนี่
เอาไว้ไปเล่นน้ำที่ห้วย
อืม
ยาย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำที่ห้วยถ้าพี่ติ๋วมา
ไม่ตายหรอกปิง
ฮะ
ปิง
มีตรงไหนหนูลงหนูก็ไม่เคยเห็นจะมีปิงมีปัง ห้วย ไอ้ดูลูกมันสิไอ้ยาย
ไปรับคนสำคัญ
ไปรับคนสำคัญ <laughs> ใครก็มารู้
ไม่เห็นจะขึ้นเลยโอ้
เอ้ยโอ้ยมะพร้าวไอ้ไปแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวคิดกลับมากิน
แม่คืนมันกินของหวานแล้วมึนหัวว่ะ
เออกินของหวานแล้วมึนหัว
อืมเบาหวานขึ้นเลย
เป็นไงตาถาว่าไงไก่เบียร์แซ่บบ่
อ๋อเมื่อคืนบอกบักเลมันชัดเบเลย
อืม ปักเลซะคนเดียวเลย
แซ่บเลยอืม
อืม นั่นไอ้นั่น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 ยายดู
ไปรับคนสำคัญ
ดูมันดูพ่อมันพ่อมันขึ้นไปเออให้เขาอยู่ด้วยนะพึ่งอ่ะบอกพึ่งเด้ออยู่กันดีๆเด้อ เนาะยาย นั่น เอฟ ซี พึ่งเต็ม <laughs> นั่งมองพึ่งยายดูมันนั่งมองพึ่งบอกพึ่งเด้อ
มันต่อยไหม
มานั่นแหละก็กลัวมันจะไปไล่งับเขาแล้วเขาจะต่อยเอาอย่าไปไล่งับเขาลูก
ไป รับคนสำคัญ
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเอาตะข่ายปิดให้ พึ่งได้ไม่เข้าไปหา เออวันนี้จะทำมุ้งลวดให้
อุ้ย
ฮะ เอา ก็พึ่งได้ไม่เข้าไปหาเขาไงมันอยู่ได้ไงยาย มันพึ่งงั้นพึ่งจะเข้าไปหามัน อ่ะไป ไปรับบุคคลสำคัญ เขาถึงหรือยังแล้วบุคคลสำคัญยายเนี่ย
ถึงเขาก็อยู่ได้
ถึงเขาก็อยู่ได้อ่ะ
เพราะว่ารู้จักกัน
อ๋อ
เราไปกิน ชกเล็กมัน
อืม เดี๋ยวเพชรไปด้วยเนาะ
มันไปไหม
ไปไอ้ ไอ้ ไทยอุดร ไปไทยแล้วล่ะ
ต้น ไทยอุดรต้นจนสีแลน
ตอนสีแดง คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อไปหาบุคคลสำคัญก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้โห โอเค เรียบร้อย
เรียบ